นะ NKT ครับแต่ Sharper นี่มีแพ้บ้างแต่ว่าก็ยังชนะอยู่โดยรวมนั่นเอง
ค่ะ อืมถูกต้องพบ
นะครับ อุ้ยหลังใต้ฟีรภพไปแล้วขอต่อมาเลยไปทานเก็บ double kill
Chainy ยังไงกองทัพของทาง NKT กับเรียวโดนตัดไปก่อนตัด
ยิงเข้ามาก่อนแล้วนี่
แล้วเนี่ยมาเชลอย่างคมค่ะตรงนี้ยังมีวอลอยู่แล้วลั่นอยู่ แล้วจังหวะเอส
ทางไว้ข้างหน้ามีคิวคิวก่อนลูกหนีหาอยู่แล้วยิงฟรีเก็บลามแล้วลากต่อเนื่องมากระสุนหมดพอดีเนี่ยยัง
โอ้โห พบไปได้เทวินเข้ามายังมีเรียวอยู่โอ้โห
โอ้โหอ่านอ้อมมายิงฟรีไล่หนึ่งแล้วลูดต่อมา
โอ้โห
double kill ไปก่อนเลยครับ
ตัดไปอีกครั้งหนึ่งเป็นสอง
ไหมครับลากมาฝั่งนี้มาก่อนได้ครับใช้นี่ double kill ครับกับพี่น้องคีโอ ไม่ซื้อมารอบนี้มากับพี่น้องคีโอ
ยังไงดีปืนพกแล้วไอ้หนึ่งแต่ซื้อพบเทคือ
ปิดมาแบบนี้แล้วโอ้โห
แล้วกูสไปอยู่ใช้นี่ตรงนี้แต่สองคนสุดท้าย
โอ้โห
อืมใช่แล้วเหลือเรียวคนเดียวแล้วเรียกวินหมดพอดีแล้วแต่หูอย่างคมถึงแม้ว่าเรียวจะได้
โอ้โห
damage ก็ตามแต่เอสซีไปได้เหมือนกันเอ็กซี่ค่ะถอยขึ้นมาได้ช้างจี้การเหลือสองต่อสองเท่ากันแล้วมามุมนี้ไม่ทัน
โอ้โหไป
เอาแล้วนี่ไงช็อตนี้โอ้แต่ว่า
โอ้โห
ช็อตของเอซิกมุมนี้เหมือนมีจิตสัมผัสหันไปยิงแล้วได้
โอ้โห โอ้โห
headshot ล้านปีหนึ่งหนึ่งพี่น้องเกี้ยวเก็บไปได้ช้างจี้เก็บเอ็กซี่แล้วเหลือคนสุดท้ายพี่ศิรภพ
ไอ้กูอยู่ โอ้โห
ระยะใกล้ headshot ไปได้แต่ Chainy ก็มา trade คืนไปได้แก้แค้นไปได้เหมือนกันสามต่อหนึ่ง
ไม่มีใครมองแกเลยล่ะตรงนี้เลยไปทานได้
โอ้โห
double kill มาครับเราหยิบวันนอกขึ้นมาก่อนฝั่งขวามารูดต่อเนื่องมาเก็บ
โอ้โห อยู่แล้วเป็นแท็กเกอร์สปาแล้วมามุมนี้จากตรงนี้เทลวินเข้ามาในไซด์เฮ้ย
อย่างได้ โอ้ย มาแล้วเทลวินข่าวเบิร์สตามมาช้างที่รอเป้าอยู่แล้วครับได้ริปเปอร์ปิด map นี้ไปและสร้างแผลให้กับ NKT แล้วครับ
แล้วเราวิธานได้ headshot เราวิธานได้
เอ้ยลั่นไปครับแบบนี้แกลั่นมากๆแล้วใช้นี่มาลูดมาเก็บสามเลยครับใช้นี่ลูดต่อเอาบ้างครับใช้นี่ฮะไอ้นี่พอดีปาดซ้ายมายิงฟรีใช้นี่เก็บสีให้ดูถอยมาแบบนี้สะบัดมาเลยเวียทาน
โอ้โห สวยนะเป็นจังหวะช่วงชิงเข้ามาแล้ววางสไปได้
โอ้ยหลอมหลอมหรือเปล่าเอสซิกได้มาแล้วเป็นทิปที่เราจาก Sharper ฮะไฟไม่ได้อยู่กับตัวด้วยครับแบบนี้ต้องไปเอาในสายอะไรแล้วรูดมาเลยเวียทาน
เรียบร้อย
ไม่เห็น
เฮ้ยโอ้โห
นี่แล้วป่าคอนเทนต์มาก่อนมากับชัยนี่ก็ยังคมกว่าเชอรี่เลยครับพีเดคิโอเดินยัดเลยก็เรียบร้อยเลยครับ ว่ามันมีอัพช็อคขวางอยู่ครับ
โอ้โหดับ
นี่อยู่ตรงนี้มันก็ยิงฟรีมาสองครับชัยนี่ครับแต่ว่าแบบพบเขาดีๆนะเฮ้ย
เฮ้ย
ชัยเอ้ย
โอ้
ชัยนี่ก็เวอร์ไปไหนกันนะท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยแล้วดูแอคเลย
เฮ้ยเราแอคด้วยครับเอ้ยบอกขอวัดไหนใครอยากจะวัดกับผมตรงนี้แล้วคิวคิวก้อน
โอ้โหเอสติกอะดู replay ช็อตนี้
ได้ทางของสิริพงษ์เข้ามาก่อนครับอัพช็อค
อะไรเหมือนจะได้เปรียบ Sharper ยังไงไม่ไหวสิบหกเก็บเอสติกไปได้แล้วใช้นี่ใช้นี่คนนี้กำลังลั่นกำลังลั่นเหลือหกนัดโอ้โห
อุ้ย หกนัดโอ้โห
แล้วตามมาแบบนี้แบบไม่ถึงช้าง
มาครับเจอกับโอ้โหเอสซีมาสไปได้แล้วชา
ไม่ดีอย่างนี้ไป
เดี๋ยววิธาน
เคลียร์อย่างนี้โอ้โหช้างจีไหลมาไวแบบนี้โอ้
โอ้ โห เดินทะลุอินเซนนารีมายิงเลยครับโอ้โห
โอ้โห สิบสามต่อแปดค่ะเป็น Sharper Esport เอาชนะไปได้
ดูหน้า Chainy